โอ้ควันขึ้นเนี่ย
อันนี้ร้อนเลย
มันควันขึ้นเนี่ย
อันนี้ควันขึ้นขโมงเลย
อันนี้ไม่ใช่บ่อพ่อ
อันนี้บ่ออะไร บ่อตา
บ่อพ่อจริงด้วย
เฮ้ยบ่อพ่อใหญ่มากอ่ะ
คุณแสดงว่าร้อนกว่าบ่อแม่นะเนี่ย
อย่าบังป้ายอย่าบังป้าย อันนี้คุณผู้ชมจะเห็น ว่า
บ่อพ่อเมื่อกี้เราไปดูบ่อแม่
บ่อพ่อเป็นบ่อแม่
แม่ง65 องศาค่ะร้อนมากเกือบ100 องศา มือจุ่มยังไม่ได้นะ
เกาะขอบบ่อนะ
เดี๋ยวโอ้ยนี่ให้ดู
เกาะขอบบ่อนะ
เดี๋ยวนะต้องขึ้นให้ถูกวิธี นี่คือก้นบุหรี่นะฮะที่ผมอยากจะฝากไว้กับทางจังหวัดนะฮะ ก้นบุหรี่
เห็นความเก่าแก่ไหม พูด
คือ สวยมากคุณผู้ชมผมขอพูดคำเดียวเลยว่าสวยมากแล้วกี่องศานะที่เขาบอก
65 องศา
65 องศาคุณผู้ชมมันร้อนมากต้มไข่สุกเลย
ใช่ ลองแตะได้ไหม
เอาลองดู
นี่นะ โอ้ร้อน
ร้อนมากแค่ดูไอ
ง่ายๆเลยฮะ
คือเปื่อยอะค่ะถ้าลงไป
ง่ายๆเลยว่าร้อนมากๆจริง
ร้อนมาก65 องศาเกือบแล้ว
คือผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมจะได้ไอร้อนเหมือนเรายืนอยู่ใกล้ๆหม้อต้มลูกใหญ่ๆ
กำลังเดือดน้ำกำลังเดือด
กำลังน้ำกำลังเดือดด้วย
ถ้ายืนอย่างนี้คือเหมือน อบซาวน่า
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตขอบบ่อ นะตอนนี้คุณเออยู่กับเรานะสตันไทยนะคุณเออยู่กับเราสตันเมืองไทย คือคุณเอลองจับดูหน่อย จับไป อันนี้
พอจะแตะได้นะแต่แตะได้แต่ว่าที่คลาสสิกก็คือหินปูนเนี่ย
หินปูน
มันเป็นเหมือนกับน้ำแร่ธรรมชาติ
มันร้อนมาก
เมื่อก่อนนี้เขาเอาลวกไข่มาลวกกันนะสมัยผมยังเด็กจะหิ้วไข่มาคนละถุง แล้วก็มานั่งจุ่มแล้วก็พอสักพักนึงก็เอาไข่มาลวก
อย่างนี้ไข่เราลวกได้ไหม
ก็พอได้อยู่นะ
ตูดตูด ไปเราไปแช่น้ำกันเถิด
บ่อพ่อนะพี่ทองเก็บบรรยากาศบ่อพ่อด้วยนะครับเก็บไว้ให้เห็นบ่อกว้างเลยนะ เป็นบ่อพ่อนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือบ่อพ่อเดี๋ยวเราจะไปบ่อหลานบ่อเหลนบ่อเหลนมีไหม
มีเปล่าไม่รู้
ไม่มี
ไม่รู้ไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูทางโน้น ตอนนี้เป็นสระน้ำนะจะมีสระน้ำเล็กๆอยู่ฝั่งนี้
เป็นสระน้ำ อันนี้เหมือนกับว่าแช่ได้ทั้งตัว
มีสระน้ำเล็กๆอยู่ฝั่งนี้
เหมียว เหมียวไปไหนละ
โน่นโน่น
เออเหมียวแช่
ผมไม่แน่ใจว่าสระน้ำเนี่ยมันจะเป็นสระน้ำร้อนหรือเปล่า
เราลองเข้าไปแตะได้นะ
เดี๋ยวเราไม่แน่ใจเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อน เดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตรงนี้ เป็นสระน้ำของเด็ก
อ๋อเขาต้องเสียค่าบริการค่ะ
ตอนนี้ต้องเสียค่าบริการเราไม่เข้าไปดีกว่า
คนละ40 บาท
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็นั่น
แต่คิดว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำร้อนเหมือนกัน
น่าจะ
สระน้ำมันน้ำร้อน
แต่ว่าแช่ได้เหมือนสระว่ายน้ำเลยก็คือลงไปได้ทั้งตัว
พี่ทองครับ พี่ทองครับ เดี๋ยวค่อยชัดในนู้นนะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเดินมาที่อีกบ่อ ตอนนี้เป็นบ่ออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แช่เท้าได้ อันนี้ก็คือเหมือนกับเอาน้ำมาผสมน้ำเย็น
บำบัดใช่ไหม อันนี้บำบัดร้อนไหม
ไม่ร้อนมากค่ะอุ่น
อันนี้อุ่นนะ
แช่เท้าสบาย
คิดว่าน่าจะไหลมาจากทางโน้นแล้วลงนี่
โน่นเขาปั๊มสายยางมาค่ะ แล้วก็ อันนี้คือน่าจะเป็นน้ำร้อน แล้วอันนู้นน้ำเย็น
ตอนนี้เราอยู่ที่
เอามาผสม
เป็นบ่อน้ำร้อนเล็กๆนะฮะ จะเห็นชาวบ้านนั่ง เอาเท้า แช่ได้เพื่อบำบัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ก็สบาย
เดี๋ยวเราไปทางนู้น ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเดินไปอีกที่หนึ่ง
บ่อน้ำร้อน
แต่เราคงไม่มีเวลาอยู่ตรงนี้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับกรุงเทพนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมตรงนู้นนะครับบรรยากาศรวมๆของภาพ
เราไม่มีที่นั่งนะค่ะค่ะ
ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราก็มานั่นกันมาดูกันอีกทีหนึ่งเดินด้านนี้เลย ตอนนี้เราเดินไปทางนู้น เดินเรื่อยๆตอนนี้เราเจอทีมงานแล้ว ตอนนี้เราเจอทีมงานเราแล้ว ตรงนี้
โอ้นี่40 องศาค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ ตรงนี้40 องศาคุณผู้ชม40 องศามัน
ยังพอทนไหว
ยังพอทนไหวตอนนี้
แต่มันก็ร้อนนะ
ให้สังเกตทีมงานของเราจะ
สบายมาก
นั่งแช่เท้ากันอยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ลองไป
บ่อนี้ต้องมาแช่ตอนเช้า ตอนเย็นๆถึงจะสบายหน่อยถ้าแช่กลางวันแล้ว
ตอนนี้
ร้อนไปใหญ่เลย
มันลวกตีนตัวเอง
40 องศา
โห สังเกตเท้าคุณลุงก็แดงๆอ่อนแดง
ป้าร้อนไหมฮะ ร้อนไหมน้ำมาร้อนไหมฮะ ร้อนนะฮะทำแช่
ไม่ใช่อากาศร้อนไหม
อากาศก็ร้อนน้ำก็ร้อน
ที่เราแช่เท้าเนี่ยเห็นเขาบอกมันบำบัด ด้วยเหรอจริงเหรอ เห็นเมื่อกี้คราวดีที่คนนั้นเขานั่นมาเขาบอกว่า มันเคยมีคนแก่มารักษามาเดินไม่ได้นั่งรถเข็นมา แล้วก็มาแช่เท้าที่นี่ พอมาแช่เท้าที่นี่หลายๆครั้งเขาต่อไปเขาเดินมาเอง
ใช่ใช้ไม้เท้าเดินมาได้จากนั่งรถเข็น
เดินใช้ไม้เท้าเดินมาจากนั่งรถเข็นอันนี้ผมได้ข้อมูลมาเมื่อกี้ โดยการมานั่งแช่บ่อที่นี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรามาดูทีมงาน
ร้อนไหมลูกพี่เพชร
เป็นไงบ้าง
ได้แค่ 2 วิ
ได้แค่2 วิมันเป็นยังไงลูก
อันนี้มันร้อนน้อยหน่อย อันนี้มันร้อนเยอะ อันนั้น69 องศา
ทำไมไม่ลงไปอาบในบ่อพ่อ
คือถ้าลงไปอ่านในบ่อพ่อนี่ผิวลอกเลยค่ะ
อันเนี้ยอุ่นดี นี่ได้
อุ่นอยู่อ่ะ
มีคนมาแช่เท้าบ้าง
อันนี้ได้อยู่
อุ่นอยู่แต่ว่าถ้าอยู่นานๆก็ร้อนเหมือนกัน
เนี่ยใน ถ้า คุณผู้ชมครับถ้าจะให้ดีนะในขณะที่คนอื่นเขากำลังแช่เท้าเนี่ยเราตักน้ำขึ้นมากินก็ไม่เป็นไรนะ
เอาเหรอคะอร่อยมาก
อะไร
ก็จะมีความเค็มเพิ่มขึ้นมานิดนึง
ไขมัน
คืออะไร
มีปลาแรมแรมหน่อยๆ มีปลาแรมแรมนิดนึง
โอเคนะเดี๋ยวเราก็คงต้องเดินทางกันต่อและเก็บบรรยากาศอีกนิดๆหน่อยๆ
อุ้ยร้อน
ไปฝากคุณผู้ชมแล้วกันเพราะว่า
เดี๋ยวขาเกงเปียกขาเกง
วันนี้เรามีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดระนอง แล้วเราก็อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือบ่อน้ำร้อนอะไรนะ
อะไรสะ
สาอะไร
อะไรนะรักษาวาริน
รักษาวาริน รักษาวารินนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าคุณมีโอกาสผ่านมาที่นี่ที่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีบ่อน้ำร้อนกับคลองน้ำเย็นอยู่ติดกันเลย
ได้
ยังไงก็ลองมาดูว่ามาเที่ยวมาชมกันดูนะครับ ถือว่าเป็น
two in one
อะไรที่สุดยอดมาก อันนี้unseen ประเทศไทยเลยนะ
ใช่ อันดับ6ของโลก
อันดับ6ของโลกนะครับ ก็อยู่ที่ระนองนี่เอง ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้